แล้วก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเองนะครับคิงของแบรนด์โดยเช่นเคยแหมนานๆทีมาทำคลิปกับผมนะฮะซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นอ่า map Arsenal นั่นเองนะครับผมนะฮะ
Wow.
map นี้เป็น map ยิงปืนนะฮะซึ่งก็ผมก็ เอาใหม่นะครับผมนะฮะ ซึ่งผมก็ นานๆทีมาทำคลิปนะครับผมนะก็ขอให้ทุกคนนั้น ชอบคลิปของ ผมด้วย นะครับผมนะฮะก็ตะกี้ก็ตายไปสองตัวแล้วแหมช่างน่าอาย จริงๆไม่เล่นนานนะครับผมขออภัยด้วยนะในความกากของผมนะครับ ขอช่างน่าเศร้าเสีย
จนกระทั่ง คิงคองแบรนโดนั้น ก็ได้พบกับศัตรูมากมายมหาศาลที่เขานั้นต้องเผชิญหน้า และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป เชิญชม
จริง นี่ไงนี่ไงโอ้โหมาสามตัว ถามจริงๆไม้ใครเล่นเนี่ย มามา อยู่ไหนกันวะอยู่ไหนกันวะ โป้งโป้งโป้ง นี่ไงนี่ไงเป็นไงอะ โอเค แม่งเอ้ยแม่ง อะไรทางระเบิด ปืนใหม่เหรออาวุธใหม่เหรอ ไม่เคยเห็นมาก่อน นะฮะ ด่านนี้ผมก็ไม่เคยเห็นด่านใหม่ปึ๊บระเบิดโอ้โห เป็นยังไงวะมันเป็นยังไงวะระเบิดเนี่ยลองยิงดิ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่ ตูม <laughs> สู่ความว้าไก่โพนเลยทีเดียวเชียวนะครับ มาแก้แค้นตูม อะ มันระเบิดตัวเองตาย <laughs> อยู่ไหนกันวะ เฮ้ยมีคนได้ Golden Knight แล้วอะ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยอะ เฮ้ย Golden Knight สองคนแล้วเฮ้ยเอาดีเฮ้ย เอาดีๆยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทันได้ทำอะไรเลย หรือผมกากเอง เริ่มด่านใหม่นี่ครับผมกับสีฟ้า รอ นี่ท่าเต้น แล้วเมื่อไหร่มันจะหยุด โอ้โหต้องต้องรอมันเต้นให้จบเลยนะ โอ้โห ถ้าเราเต้นอยู่แล้วมีคนมายิงเรานี่ก็
One.
โอ้โหว่าแล้วยังไงล่ะ ขออภัยในความกลางนะครับผมนะครับไม่ได้เล่นนานมากๆนานแสนนานเป็นปี นะครับ นี่ไงเป็นยังไงล่ะเก่งป่ะเก่งป่ะเก่งป่ะ นี่ก็ยิงลมคมกริบวะเนี่ยโอ้โห อือ no scope sniper no scope แม่โชว์เก่งซะโชว์ตึงซะด้วยไงไปเวเก่งแล้วไง เดี๋ยวนี้ไปเวเก่ง ไม่ได้ถึงเวลา ไม่ได้ถามหานไว้เห็นเองปุ๊บโป้ง ยิงลมคมกริบ by King Kong Brando ยิงลมคมกริบโป้ง เออ มีคนลัด เฮ้ยมันโอ้โหไม่ทันได้ยิงเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเอาใหม่ ดูดู sniper sniper no scope ดูดูดูตูมโอ้โหยิงลมคมกริบไปอีกรอบหนึ่ง ดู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  ตูมเนี่ยนี่ไงยิงพื้นนี่ ขออภัยในคำหยาบครับ เฮ้ยเจอคนเจอคนตูมนี่ไงเป็นยังไงล่ะคนเก่งโอ้โหไม่ทันได้ขาดคำ อือหือ อือหือแม่งสแปมแม่งแคมป์อ่ะ โอ้ย โอเคเราห้ามกดค้างละ ปืนมันดีดเกิน เออหาทางออกไม่เจออีกเอาเอาเข้าไป โอ้โห จ้าเอ๋เลย มีใครในหลังบ้างวะ ไม่มีไม่มี มีใครข้างหลังไหมไม่มีไม่มี ไม่มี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  ไม่มีใจ โอ้ แค่ชีวิตเรามันปกป้องไม่ได้อะ เราจะไปปกป้องใครได้วะ นี่ไงโอ้ และแล้ว เขาก็ได้เกิดใหม่ เขาถือลูกซองขึ้นมา เขาจะทำอะไรกัน โอ้ ตายโชว์ อย่างน่าสยดสยอง เอาเอาเอามีเฉยเลยเอาเอา ลนจัดลนจัด อยู่ไหนวะที่เห็นอยู่อ่ะอยู่ไหนวะ ตูมนี่ไง โอ้โห มันเรากากหรืออะไรวะไม่รู้ว่ะ นี่ไงนี่ไง อือหือ ให้ผมที่ให้กูได้มีชีวิตรอดก่อนเถอะ ให้กูได้มีชีวิตรอดกับแบบกับด่านนี้ก่อนสักห้าทีได้ไหม สักห้าทีสักห้าทีสักห้าที นี่ไงสักห้านาทีไม่ละมึง เราไม่ใช่เอคิวแล้วนะครับ อยู่ไหนวะ ยิงตัวเองไหมวะ นี่ไงเป็นไงนี่ไงเป็นไงเป็นไงเป็นไงมาดิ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  มาตรง เพิ่งไหลคิวได้ไปกี่ตัวไปอีกแล้ว แล้วมีคนชนะไปแล้วหน้าของเอ่อ กูโทโลจี มากับด่านโอ้ยเฮ้ย ปืนอะไรกัน ไม่เคยเห็นอีกแล้ว ลูกบอล เอ้า โอ้ โอ้โห ออกมาไม่ทันได้ถึงเก้า ออกมาไม่ทันได้ถึงไหนเลยไปอีกแล้ว คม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  เก้าสิบเข้าไปเก้าสิบเก้าสิบโอ้โหเก้าสิบไหม เจ็บจัดเจ็บอยู่เจ็บต่อคำคมคำคมคำคมเฉยอะไรเนี่ย นี่ไงเป็นไงล่ะเป็นยังไงได้คิวแล้วยังไงต่อได้คิวแล้วแล้วก็ตายห่าดิรออะไรอ่ะ ไม่ต้องถามหาถึงเวลาเดี๋ยวมาให้เห็นเอง
หา
ไม่ต้องถามหาถึงเวลาเดี๋ยวมาให้เห็นเองมาให้เห็นเองมาให้เห็นเอง นี่ไง ไม่ต้องถามหาถึงเวลาเดี๋ยวมาให้เห็นเอง ปืนบอลโอ้ ใช้ยากจังวะปืนเนี่ยเกลียดปืนนี้มากเลยปืนบอล เคยใช้อยู่ โอ้โหเซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์เลยพี่น้องประชาชี เฮ้ยเฮ้ย อาร์ พี จี ปึ๊บยิงไปก่อนยังไงจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ตูม ชิบหายแล้วโอ้โห ยิงไม่โดนจริงด้วย โอ้โหชนะอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย เช้าวันสดใสกับการดวลแบบสุภาพบุรุษ เขามาเพราะกับปืนกล ที่รัวที่สุดในโลก และแน่นอน มันยิงลมคมที่สุดในโลกเช่นกัน ปืนอาจไม่ได้ยิงโง่ แต่อาจโง่ที่คนนั้นใช้มัน นี่ไงเป็นยังไงล่ะ โผล่มาให้เห็นสักตัวดิ อยากยิงแล้ว เดี๋ยวขอยิงเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหสามตัวโอ้โหสามตัวฉันรับไม่ไหวจริงๆเลย แต่แล้วเราก็ได้คิว มันอยู่แถวๆนี้สินะ แม่งหน้าก็มีหลังก็มี เอาไงไปรอดวะ แป๊บแป๊บแป๊บ หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยพิซซ่าเฮ้ย ปึ๊บพิซซ่าปึ๊บพิซซ่า กินไหมครับกินไหมครับกินไหมครับ สนใจกินลูกปืนผมไหม ลูกลูกลูกปืนผมไหมกินไหมกินไหมล่ะกินไหมล่ะถามแค่นี้แหละ ถามแค่นี้ถามแค่นี้ถามแค่นี้ว่ายิงลมคมกริบไหมยิงลมคมกริบอือหือตึงจริงๆเลยเฮียคิงคองแบรนโด แม่ไม่มีใครสู้ผมได้ละ เฮ้ยปืนไฟ นี่ไง หนึ่งนัดหนึ่งนัดหนึ่งนัดนี่ไงเข้าหัวไปมึงอะ ดึงดึงโอ้โหมันเป็นกองทัพมันเป็นกองทัพตรงนี้ยังไง โอ้โหเข้าหัวเต็มเต็มเลย เฮ้ยอันดับหนึ่งมึงสามเอ็ดคิวแล้วอะเราเพิ่งสิบคิว เอาดีๆ เฮ้ยให้ได้เฉิดฉายบ้างดิ คิวกันสองคนเลยเนี่ยโอ้โห อือหือไปก่อนเลย โดนอยู่เรียบร้อยลาดเขา โอ้โห แล้วก็ตาย คิวแหล่ตายแหล่นี่คือคิงคองแลนโด ตายซะไม่ตายวะ นี่ไงนี่ไงโอ้ ปืนแล้วนะ อือหือ พี่ขอปืนทองแล้วอะ นี่ไงปืนคู่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ไงนี่ไง ชนะอีกแล้ว เอาละครับก็ขอ ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมนะคลิปอาจจะสั้นนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าผมทำด้วยใจนะครับถึงแม้จะเป็นคลิปกะโหลกกะลาคลิปหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์